พี่น้องนี่เราอยู่กลางป่าพี่น้องกลางป่ากลางป่ามีสระน้ำด้วย กลางป่าเด้อ กลางป่ากลางป่าพี่น้องเอ้ยมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องดูนะครับ มาถ่ายคลิป เขาไม่ได้ป่าพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพื่อยายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาดูต้นไม้ ครับในป่านะครับ โอ้ เข้ามานี่หวาดเสียวเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามานี่โอ้อย่างขนลุกนะ ครับแต่ผมก็ได้บอกกล่าว ปู่ย่าตายายไปแล้วนะครับ แต่ก็ร่มเย็นดีพี่น้องนะครับ มีสระน้ำ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ น่าเดินเล่นนะพี่น้องนะแต่ว่าเข้าไปคนเดียวเนี่ยโอ้โห มันก็เสียวอยู่นะครับ เป็นป่าไม่ไกลมากครับพี่น้องป่าอยู่แถวๆบ้านนั่นแหละ โอ้น่าหวาดเสียวพี่น้อง นี่ครับต้นไม้สูงลิ่วสูงลิ่วเลย สูงมากอะ ครับอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำนะพี่น้องสระน้ำ โอ้นี่ตัวเงินตัวทองเพียบเลยอยู่ต้นไม้เนี่ย เอาไปไกลกระโดดตามตกใจเลยพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะ เอาภาพ ธรรมชาติวิวสวยๆบ้านๆมาฝาก พี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ